นี่ นี่
นึกแล้วเชียวฉันนึกแล้วว่าฉันเลือกไม่ผิด
นี่
เลือกอะไร เพื่อนซีไง
นี่มันช่วยขุดเลยนะนี่ เลี้ยง ไม่เปลืองข้าวเบามากเลยนี่ นี่รถรถติดอยู่นี่ นี่ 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 นี่นะครับ จะมาทำความรู้จักน้องเชียนเชียน น้องชื่อว่าเชียนนะเชียนมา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  นู่นนะ นี่ ใจน้องไปเก็บมะพร้าวในสระนะตัวจริงเสียงจริงนะนี่ นี่นะน้องจะไปเก็บมะพร้าวเดี๋ยว นู่นมาแล้วไปแล้วไปแล้ว โดดตุ้ม เดี๋ยวน้องจะไปเก็บนู่น ตัวจริงเสียงจริงนะดูสร้อยได้เลยนะ อ่าเก็บมาเจียนเจียนเอานี่ นี่น้องมันนะเงิน นี่นี่น้องเอามาแล้วน้องเอามาแล้ว เอามานี่เอามามาเอามาเร็วเอามาเจียนเอามาเร็ว เอามา เอามานี่ เอาเอามาเอามามาเจียนเอามานี่มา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  เอามานี่ <laughs> เอาไปไหนเอามา นี่เจ้านี่กี่กรัน นู่กราบขึ้นมาแล้วนะเอามานี่เร็ว เชียน เดี๋ยวเดี๋ยวอีกลูกนะ แป๊บหนึ่งนะ นี่อีกลูกหนึ่งเชียน เชียน นู่นนะ ไป เดี๋ยวน้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะ นู่ นี่น้องไปแล้วน้องแสนรู้มากเลยนะคะ เอามานี่เอามานี่ เชียน นี่นะ น้องไม่ใช่แค่ขุดดินเป็นอย่างเดียวน้องเก็บมะพร้าวเป็นด้วยนะ แค่นี้ขอบคุณครับตัวจริงเสียงจริงนะ นี่
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้